สวัสดีค่ะแม่ใหญ่ใหม่เจวัน Official ค่ะ ตอนนี้เราขึ้นรถนำเที่ยวแล้วนะคะ VVIP มาก อันมีอยู่สองคนค่ะ <laughs> เออ200
อยู่คน คน
คนอันนี้
เรา 200คนค่ะ
สวัสดีไกด์คนสวยค่ะ
วันนี้เป็นไกด์นะคะ
คุณพี่ชื่อคุณน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อนางค่ะ
ไกด์นางนะคะ
แนะนำมาได้นะคะ
ค่ะค่ะเอาฝากได้เลย เจ้าฝากไก่เจ้าเลย
เอาฝากบอกโอ้
ได้เลยได้เลยค่ะ
หนูฝากว่าเป็น
ว่าติดต่อทางใดอหย่างยังใดอย่างสิแหม
อ๋อติดต่อทางบริษัททัวร์เรามาเลยค่ะนะคะเรามา
เบอร์ทุงเบอร์โทร จ้าเบอร์ทุงเบอร์โทรได้เลย
สอบถามคุณพี่เลยนะคะว่ามายังไงนะคะ แล้วก็มาท่องเที่ยวฮ่องกง
ค่ะ
ถ้าเกิด one day tour วันอะไรเงี้ย
ค่ะ
ติดต่อบริษัทที่เรามาที่คุณพี่มาแนะนำนะคะ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
แนะนำบริษัทได้เลยค่ะ เพราะว่าคุณพี่เขามาบริษัทไหนทีนี้เขาก็ทำ one day tour อย่างเงี้ยก็มีนะคะของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวหนูจะพาทุกท่านนะคะ วันนี้มาถึงเกาะฮ่องกงแล้วนะคะ ตรงนี้ ได้เดินยังเมื่อวานเดินแล้วเนาะ
เดินแล้วค่ะเดิน
เดินยัง
ยังไม่ถึงตรงนี้ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงตรงนี้
ตรงนี้น่ะก็คือริมทะเลนะคะ ตรงนี้ริมทะเลแล้วก็เป็น Symphony of Light นะคะ ตรง Symphony of Light ตรงเมื่อกี้เนี่ยนะคะลงที่เราผ่านมาเมื่อกี้อันนั้นคือโรงแรมเพนินซูล่านะคะเป็นโรงแรมที่เก่าแก่ที่สุดในฮ่องกงอีกอันหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราจะไปข้ามฝั่งก่อน เราจะไปฝั่งฮ่องกงนะคะ เพื่อไปไหนก่อน เราจะไปไหว้ขอพรเจ้าแม่กวนอิมท้องทะเลนะคะ ที่ริมอ่าวรีพัสเบย์นะคะ วันนี้นะคะ ตอนกลางคืนดึกๆนะคะย่านนี้มีอะไรมั่งอยากมาช็อปอยากมาฟังเพลง อยากมาลิ้มดูบรรยากาศท้องทะเลฝั่งฮ่องกงนะคะโน่นค่ะตึกฝั่งนั้นก็คือตึกฝั่งฮ่องกงนะคะ อันเนี้ยนะคะ ดูตึกทิวทัศน์มาฮ่องกงมาดูอะไรนะคะ มาดูตึกแสงสีเสียงไฟฮ่องกงนะคะ มาดูว่าวิถีชีวิตคนฮ่องกงเป็นยังไงนะคะ มาเที่ยวฮ่องกงนี่ก็คือแบบส่วนใหญ่ไม่มีอะไรมาก คนฮ่องกงเนี่ยมามูอย่างเดียวค่ะนะคะ มามูมาไหว้พระมาขอพร ใครยังไม่เจอคู่เดี๋ยววันนี้ไปหาคู่นะคะ
ได้แท้แน่นอนล่ะมื้อนี้
เดี๋ยว จังหวัด นั่น
<laughs>
นะคะ เดี๋ยวจะพาลอดอุโมงค์ใต้ท้องทะเลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จะพาลอดใต้ท้องอุโมงค์ใต้ท้องทะเลเพื่อหนึ่งข้ามไปเกาะฝั่งฮ่องกง อันนี้เป็นโรงเรียนโพลีเทคนิคของฮ่องกง เป็นโรงเรียนนานาชาตินะคะ ติดอันดับ2ของฮ่องกงนะคะ โรงเรียนนี้นะคะน้องๆที่จบจากโรงเรียนนี้สามารถมีงานรองรับเลยทันทีนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะจะเป็นสถานีรถไฟนะคะ ซึ่งไปถึงเมืองจีนนะคะ สมัยก่อนเนี่ยย้ายออกมาจากจุดที่หนูชี้ให้ดูเมื่อกี้ว่าเป็นริมอ่าวนะคะ สมัยก่อนนั้นคือจุดเริ่มต้นนะคะ ที่ไปถึงเมืองจีนไปถึงเซินเจิ้นแต่ปัจจุบั นะคะ ได้ย้ายออกมานะคะที่อำเภอฮองฮัมแล้วสุดท้ายตอนนี้นะคะ สามารถไปนั่งรถที่เซ็นทรัลไปถึงหลอหูได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาได้ขยับขยายพื้นที่อาณาเขตออกไปอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยเป็นรูรถไฟส่วนใหญ่คนฮ่องกงจะใช้การคมนาคม ไม่ว่าจะเป็นทางบกทางใต้ดินเป็น subway นะคะลอดอุโมงค์นะคะ ใช้ทาง ได้หลายเส้นทางเข้ามาในฮ่องกง ถ้าเกิดเราชอบแบบ เดินแบบไหนนะคะ ได้สะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นทางรถไฟทางรถเมล์นะคะ ทางเรือข้ามฟากก็ได้นะคะ เรือข้ามฟากเมื่อวานนี้เดี๋ยวคืนนี้ไปเดินดูกัน ถ้าเกิดว่าอยากดูบรรยากาศนะคะว่าอันเนี้ยเรากำลังลอดใต้ท้องอุโมงค์ทะเลแล้ว วันนี้อากาศ จะดีหน่อยนึง แล้วก็ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือวันนี้เป็นวันอาทิตย์รถไม่ติด
อื
นะคะ
ม
เนี่ยค่ะตั้งแต่เราเข้าอุโมงค์มาเนี่ย อันนี้อุโมงค์นี้มีความยาวทั้งหมดอยู่ 1.8 กิโล แล้วก็อุโมงค์นี้นะคะจะมีประตูลี้ภัยทั้งหมด 15 ประตูด้วยกันนะคะ แต่ความหนาของอุโมงค์นี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 6 ฟุตนะคะ แล้วก็อุโมงค์นี้นะคะ
อืม
สมัยก่อนเลยนะคะ ใช้เป็นแคปซูลครอบลงมา เรามองดูข้างหน้าอุโมงค์นี้จะเหมือนกับ เป็นยันยิงหยาง นะคะ จะเป็นเหมือนกับยันยิงหยางนั่นนะคะเป็นแปดเหลี่ยมนะคะ
อืม
เพื่ออะไร อันนี้เป็นหลักฮวงจุ้ยอีกอย่างหนึ่งที่เขาสร้างขึ้นมา แล้วก็เลขที่บอกว่า 1.8 ก็เป็นเลขมงคลของเขาอีกอย่างหนึ่งนะคะ
อื ม
นี่นะคะ เวลาเกิดเหตุ
มีความหมายหมดเลย
ใช่ค่ะนะคะ มีความหมายทั้งหมดเลย
อืม
ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุฉุกเฉินนะคะ ตรงนี้นะคะ ประตูลี้ภัยเนี่ยนะคะ
นี่ใช่ไหมอ๋อ
เราสามารถผลักเขาออกไปด้านฝั่งด้านโน้นเลย เพราะว่าอุโมงค์นี้จะมีอยู่สองฝั่งด้วยกันนะคะ ก็คือฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา รถที่เข้ามาข้างในนี้จะมีแค่2เลนเท่านั้น ห้ามแซงห้ามสวน ด้านหน้าจะว่างขนาดไหนห้ามซิกแซกเด็ดขาด อันนั้นคือว่าผิดกฎ ระเบียบนะคะ
วันเว
อันนี้นะคะไปนะคะ เส้นนี้กับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
โอ้ค่ะ
ห้ามมาเส้นเดียวกัน นอกจากว่าอุโมงค์นี้เวลากลางคืนหลังเที่ยงคืนไปเขาจะปิด ฝั่งหนึ่งแล้วทำความสะอาดอีกฝั่งหนึ่งรถถึงค่อยจะเข้าเลนเดียวกันได้
โอ
นะคะ
้
ฝั่งเดียวกันได้นะคะ
ทำความสะอาดทุกวัน
ใช่เขาจะทำความสะอาดทุกคืนหลังเที่ยงคืนนะคะ
โอ้ดีจังเลย
เพราะว่า รถจะไม่เยอะนะคะรถจะไม่เยอะนะคะฝั่งนี้นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นนะคะช่วงกลางวันเนี่ยก็คือเปิดเป็นการคมนาคมอย่างสะดวกสบาย แต่ว่าฮ่องกงนี้บอกได้เลยว่าทุกแหล่งทุกที่นะคะ เป็นหลักฮวงจุ้ยทั้งหมดนะคะ เป็นหลักฮวงจุ้ยเพราะว่าเขาเชื่อในเรื่องฮวงจุ้ยนะคะของที่นี่นะคะ เรามาถึงฝั่งฮ่ ฮ่องกงแล้วนะคะ เมื่อวานนี้เรามายังไม่ถึงฝั่งฮ่องกงเนาะ เมื่อวานเนี่ยค่ะ เราอยู่ฝั่งโน้นค่ะเกาะเกาลูนนั่นน่ะคือย่านโรงแรมที่เราพักนะคะอ่ะ เสร็จแล้วอันเนี้ยย่านนี้นะคะก็คือเป็นย่านคอสวีเวย์แล้วก็วันชัยระหว่างสะพานข้ามกันเท่านั้นเองนะคะ ตึกที่เห็นตรงนั้นนะคะก็คือตึกกุยจีนนะคะ เมื่อกี้นะคะที่ตึกนั้นนะคะ เป็นตึกกุยจีนนะคะ หรือว่าตึกคืนเกาะฮ่องกงให้กับจีนเขาเรียกคำว่าอุยกวยนะคะ อุยกวยนี่ก็คือการคืนสู่เหย้าหรือว่าการคืนสู่อ้อมกอดของคนจีนนั่นเองนะคะ
อ
อันืนี้นะคะสะพานที่เราขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกสะพานงอแกงเข็มนะคะสะพานนี้แล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะมีพิธีกรรมอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ม
พิธีกรรมสาปแช่งนะคะ ถ้าเกิดใครชอบหรือไม่ชอบอะไรนะคะ มาทำพิธีกรรมเอารายชื่อให้แม่หมอแล้วก็ให้แม่หมอเอารองเท้าตบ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 ข้างล่างนี้นะคะ อันนี้คือพิธีกรรมอีกอย่างหนึ่งของคนฮ่องกงนะคะ ส่วนใหญ่ฮ่องกงเนี่ยค่ะจะอยู่อาศัยแบบตึกอาคารแบบนี้เขาเรียกคำว่าไตห่านะคะ ไม่ใช่อยู่แล้วตายห่านะ
<laughs> ไตห่า
นะคะเขาเรียกไตห่าไตห่านี่ก็คืออาคารนะคะตึกอาคารนะคะ หรือว่าเป็นที่อยู่อาศัยนั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะ เดอะซับซิงฝั่งฮ่องกงอันนี้คนฮ่องกงเขาบอกว่ามีสิทธิ์รวยได้5วันมีสิทธิ์จนได้5วันเพราะอะไร2วันม้าวิ่งนะคะ3วันหวยออกนะคะ อีก2วันเล่นไพ่นกกระจอก แต่ตรงนี้นะคะเป็นหมู่บ้านร่มเย็นเดี๋ยวกลับมาจะเล่าให้ฟังว่าความหมายเป็นยังไงนะคะหมู่บ้านนี้นะคะ ทีนี้นะคะอีก2วันคนที่ฮ่องกงไปไหนนะคะ คนฮ่องกงเนี่ยหลังจากเล่นไพ่นกกระจอกเสร็จแล้วนะคะ ก็ เป็นกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งคนฮ่องกงชอบเล่นการพนันไหมก็มีนะคะ มีเล่นการพนันแต่ว่าที่นี่จะไม่เปิดเป็นบ่อนนะคะ ที่นี่จะไม่เปิดเป็นบ่อน เพราะฉะนั้นนะคะ เปิดเป็นบ่อนไม่ได้ นอกจากไพ่นกกระจอกเนี่ยสามารถเปิดได้ เพราะว่าอันนี้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ในฮ่องกงแต่
คือดีแท้
ที่เพราะฉะนั้นนะคะอันนี้ก็แล้วแต่โชคเนาะ <laughs> แล้วแต่โชคแล้วแต่ดวง นะคะ ก็ มาที่นี่นะคะ เดี๋ยวจุดแรกที่เราจะพาไปดูเลย ตรงนี้นะคะ เรากำลังจะลอดอุโมงค์ภูเขาเรามาฝั่งฮ่องกงเนี่ย ฝั่งนี้ก็คือฝั่งฮ่องกงเนี่ยเขาเรียกฝั่งมังกรนะคะ เป็นมังกรฮ่องกงเนี่ยก็คือสัญลักษณ์มังกร
อืม
เราข้ามน้ำข้ามทะเลมาเพื่อจะมาไหว้ขอพร วันนี้ของเรามีไปทั้งหมดนะคะ มีกี่วัดบ้างนะคะ1วัดเจ้าแม่กวนอิมริมทะเล2วัดเจ้าแม่กวนทับทิมนะคะ วัดเจ้าแม่กวนอิมฮองฮัมขอในเรื่องการเงิน 4 วัดเจ้าพ่อแชกงแล้วเราจะมีการไปเยี่ยมชมเกี่ยวกับหลักฮวงจุ้ยของปู่องค์แชกงด้วยอย่างที่หนูใส่เนาะอันนี้ ขึ้นอยู่กับความเชื่อของส่วนบุคคลเนาะเราชอบเราก็บูชาไปเราไม่ชอบก็ถือว่าเรามาได้มาท่องเที่ยวแล้วได้มาดูหลักฮวงจุ้ยของที่นี่แล้วเนาะอันนี้อยู่ที่ตัวเรานะคะ แต่ว่าเราก็ไปตามระเบียบเลยค่ะนะคะ เพราะว่าเราซื้อทัวร์มาเนาะเราแบบเนี้ยคนเขามีให้ไปเราก็ไปไม่ได้ว่าไม่ได้บังคับกันนะคะ
จ้ะ ไม่เป็นไร
อันนี้นะคะ เพราะว่ามันเราต้องไปสองที่นะคะ ก็คือมีร้านกังหันกับก็ร้านหยกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ข้างในอัดคลิปไม่ได้ นะคะ ตรงนี้นะคะเรามาถึงฝั่งนี้นะคะย่านนี้เขาเรียกย่านอะไรนะคะ ย่านนี้เขาเรียกย่าน อำเภอหว่องจงคังนะคะ แล้วก็จะมีสวนสนุกนะคะ เห็นไหมคะอยู่บนเนินเขานั้นนะตาแดงๆเห็นไหมคะต้นไม้ที่เขาปลูกไว้บนเนินเขาตาแดงๆ
ค่ะค่ะ
อันนั้นคือสวนสนุกที่เก่าแก่ที่สุดของฮ่องกงนะคะ
ค่ะ
ก็คือโอเชียนพาร์คนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็โลโก้ของเขาเนี่ย อันนี้คือสัญลักษณ์ม้าน้ำแล้วก็สวนสนุกแห่งนี้นะคะ จะมีอยู่ 3 โซนด้วยกัน โซนแรกที่เข้าไปนะคะ จะเป็นโซนสัตว์น้ำนะคะ เป็นสัตว์น้ำประมาณ 5,000 กว่าสายพันธุ์ชนิด ที่นักวิจัยในฮ่องกงเขาวิจัยกันขึ้นมานะคะ แล้วก็ เราได้มีโอกาสไปดิสนีย์แลนด์ไหม
ยังค่ะไม่ไป
ยังไม่ได้ไป แต่ทริปนี้เราไม่ได้ไปเนาะแต่เคยไปไหม
ไม่ไปไม่ไป หนู
ไม่เคยอันนี้มาครั้งแรกกัน
มากับแม่มากับแม่ก็เลยให้เป็นวัดวัดแล้วก็ relax relax หน่อย
อ๋ออันนี้ครั้งแรก เอาแบบ เอาเป็นวัด อ๋ออันนี้เคยมายัง
ยัง
ยัง
ยังไม่เคย
ยังไม่เคยหนูก็
อ๋อ
ฮ่องกงครั้งแรก
อ๋อ ครั้งแรกเหมือนกัน
ใช่ แต่ว่า
เพราะว่าตรงเนี้ยมีสวนสนุกอยู่สองแห่ง
ดิสนีย์แลนด์
แต่ เขาใช้เรื่องฮวงจุ้ยต่อสู้กัน จะบอกว่าอันเนี้ยจริงๆแล้วดิสนีย์แลนด์กับ โอเชียนพาร์คเนี่ยใช้หลักฮวงจุ้ยต่อสู้คดีความกัน เหมือนกันกับธนาคารไชน่าแบงก์แล้วก็ธนาคาร HSBC นะคะ
อืม
อันนึงถือปืนใหญ่ อันนึงถือมีดดาบ แต่ต่างฝ่ายต่างไม่ลงรอยกันนะคะ เสร็จปุ๊บคดีความก็ยังอยู่เท่าปัจจุบัน ทุกท่านก็ลอง search เข้าดูได้นะคะ แต่ว่าหลักฮวงจุ้ยอันนี้ที่เขาเปลี่ยนโลโก้ใหม่นี้ ตัวนี้ก็คือเป็นม้าน้ำเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเป็นปลาวาฬนะคะ ปลาวาฬเนี่ยเล่นฟุตบอล ทีนี้พอดิสนีย์แลนด์สร้างขึ้นก็เลยเอาปลาวาฬตัวเนี้ยนะคะ ไปให้มิกกี้เมาส์เหยียบบนหัวนะคะ เพราะว่าปลามันมีพุ่งน้ำขึ้นมาใช่ไหมบนหัว เสร็จปุ๊บเขาก็เลยเอาปลาตัวเนี้ยไปให้มิกกี้เมาส์เล่นสเก็ตเหยียบบนหัว อันนี้คือการข่มขู่ศัตรูคู่แข่งกัน เสร็จแล้วนะคะ ฟ้องร้องกันได้เรื่องฮวงจุ้ย พอฟ้องร้องเสร็จปุ๊บโอเชียนพาร์คชนะ
อืม
แต่ขอคืนหลักฮวงจุ้ยตัวนั้นเขาไม่ให้คืนเขาบอกว่าไหนๆเราก็ได้จ่ายตังค์ไปแล้วเราขอเหยียบต่อแล้วกันนะคะ ตรง นี้ก็เลยต้องเปลี่ยนโลโก้มาเป็นม้าน้ำนะคะ เป็นสัญลักษณ์ม้าน้ำเพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ดั้งเดิมเลยของที่นี่นะคะ ตรงที่เราเห็นโซนนู้นที่เป็นเหลืองๆนู้นนะคะ อันนั้นก็คือรถไฟตีลังกาลงทะเลนะคะ ด้านนู้น นะคะ ด้านนู้นแต่ส่วนตรงนี้นะคะเป็นอ่าวเนี่ยนะคะ อันนี้เป็นที่จอดเรือยอชต์นะคะสำหรับของอภิมหาเศรษฐีต่างๆในฮ่องกง ส่วนใหญ่คนฮ่องกงเขาบอกว่าคนที่รวยอยู่ที่ไหนคะ อยู่ย่านนี้ละค่ะนะคะเขาบอกว่าคนรวยอยู่ที่บนภูเขาเนาะแต่ว่าคนบ้านเรานะคะอยู่ที่ไหนคะคนรวยอยู่ในตัวเมือง <laughs> เนาะเฮ้ยของเราก็รวยเด้อ
เออรวยรวย
ของเราก็รวยเด้อเราไม่ใช่บอกว่าไม่รวยนะคะ
เออ
นะ ตรงนี้นะคะ อันเนี้ยเป็นอ่าวทะเลที่เขาบอกว่ามาเล่นน้ำกันนะคะ มาเล่นน้ำทะเล แล้วก็ตรงเนี้ยเส้นสีเหลืองเนี่ยเขาบอกว่าห้ามเลยเส้นสีเหลืองนี้เด็ดขาด ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา ประกันไม่รับผิดชอบนะคะ เพราะว่าบางทีก็มีฉลามขึ้นเหมือนกันนะคะ ตรงนี้เป็นอ่าวทะเลน้ำลึก เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดคุณจะว่ายน้ำนะสมมติว่าว่ายออกไปข้างนอกอย่างนั้นที่ใส่ห่วงลูกตุ้มประมาณนั้นอ่ะ อันนั้น คุณต้องดูแลตัวเองถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะคะ เพราะว่ามันเป็นอ่าวน้ำลึกเนาะตรงนี้นะคะ
อื ม
ย่านนี้ก็คือเป็นของอภิมหาเศรษฐีของฮ่องกง อันนี้คือสนามกอล์ฟทั้งหมดนะคะ จะมี 9 หลุมด้วยกันนะคะ แล้วก็เป็นเกสต์เฮาส์ของเขาตรงนี้นะคะ บ้านของเขาเป็นกระจกทั้งหลังนะคะ ตรงนี้มหาเศรษฐีคนนี้นะคะ มีธุรกิจในฮ่องกงเป็นอสังหาริมทรัพย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่าเรือ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรโทรศัพท์ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นการคมนาคมต่างๆนะคะ รวมทั้งสวนสนุกแห่งนี้ด้วยนะคะ อันนี้เขาก็ยังมีส่วนร่วมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ นี่นะคะ ฮ่องกงนะคะ ก็ จริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรเยอะนะคะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปไหว้ขอพรเจ้าแม่กวนอิมละนะคะ ทีนี้นะคะหนูอยากจะให้ทุกท่านนะคะ ทั้งสองท่านเตรียมแบงค์อะไรก็ได้ ไม่ลงท้ายด้วยเลข0กับเลข4นะคะ เดี๋ยวจะพาไปรูปขอเงินขอทองเทพเจ้าโชคลาภไฉสิงเอียะกันนะคะ ซึ่งเป็นปรางแรกที่อยู่ในธนบัตรแบงค์ของฮ่องกงนะคะ ปรางนี้นะคะ เลข1คือความหมายคืออะไร เลข1คือ1ทำอะไรได้สำเร็จ นะคะ เป็นที่1เลข2เขาออกคำว่าง่ายดายก็คือคำว่ายีนะคะยีก็คือคำว่าง่ายดายเลข3คือเลขเกิดเกิดได้ตลอดกาลเกิดได้ทุกอย่างนะคะ เป็นเลขที่แบบว่าซ้ำๆหมางๆเขาบอกว่าเป็นเลขที่ดีนะคะ เป็นเลข4คือคำว่าตายตายเนี่ยคนฮ่องกงเขาจะไม่ใช้กันนะคะ เพราะว่าเลขตัวนี้นะคะ เลข เลขแห่งความสุขนะคะ เลข6นะคะเขาเอาคำว่าฮกลกซิ่วนะคะ เลข7คือชัดเจน ในการเดินทางการค้าขายหน้าที่การงานนะคะ เลข8คำว่ารวยนะคะเลข8นี่คือคำว่ารวย เลข9คือความสำเร็จ อันเนี้ยอยู่ที่ตัวเราเนาะนะคะ ว่าเราจะชอบเลขอะไรนะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่นี่เขาก็มี 168 นะคะ 168 เลข8 เลข 9 อะไรประมาณนี้นะคะ เลขแห่งความสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้น เราจะเอาแบงค์อะไรก็ได้ แต่ว่าเราไปรูดเสร็จปุ๊บเราจะไม่ใช้กันนะคะ เราจะเอาเก็บเป็นขวัญถุงขวัญกระเป๋ากันนะคะ
อืมเป็นเงินขวัญถุง
ตรงนี้ ใช่ค่ะ
อื
เราจะเก็บเป็นเงินขวัญถุง
ม
เราจะเก็บเอาหมายเลข ดีๆนะคะ เราจะเอาไปเป็นขวัญถุงขวัญกระเป๋านะคะ เสร็จแล้วจุดไหนที่เราจะต้องไปไหว้เลยขอพร1นะคะ จุดองค์พระแม่กวนอิมนะคะ องค์นี้เป็นปรางประทานพร ขอในเรื่องอะไร ขอในเรื่องสุขภาพก่อน ถ้าเกิดใครจะขอลูกขอหลานขอบุตรบริวารก็ขอได้นะคะ
ขอลูกเขย
ขอลูกเขย ได้เลยนะคะ วันนี้แหละ วันนี้แหละ เพราะว่าอีกวัดหนึ่งตอนนี้เขากำลังบูรณะองค์นั้นอยู่นะคะเราขอตรงนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะเดินทางไปขอพรองค์พระแม่ทับทิมนะคะ ซึ่งองค์พระแม่ทับทิมเนี้ยเป็นการเดินทางเกี่ยวกับท้องทะเลหรือว่าการทำมาค้าขาย เราจะไปขอการเดินทางขึ้นรถล่องเรือไปเหนือล่องใต้ไปทำมาค้าขายกัน แล้วก็มันจะมีอีกจุดหนึ่งที่เขาเขียนคำว่าซัมเซิงสีเสอันนั้นก็คือหัวใจความคิดเรื่องอะไรที่เราอยากจะสำเร็จนะคะ เราจะไปขอพรกันตรงนั้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปไหว้นะคะ ศาลรับพลังนะคะ เราจะไปเดินข้ามสะพานต่ออายุแล้วก็ไปศาลรับพลังกันตรงนั้นนะคะ แต่ละจุดเดี๋ยวหนูพาไหว้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
โอเค
ที่นั่นนะคะว่าเราขอพรยังไงอะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราไปกัน
ก็เห็นคือไอ้ตรงจุดด้ายแดงหรือเปล่าใช่ไหม
จุดด้ายแดงใช่ใช่แต่ตรงเนี้ยมี
ตรงนี้ก็มี
เราข้ามสะพานไปเสร็จปุ๊บจะเห็นองค์เทพเจ้าหยินโหลนะคะ เดี๋ยวเราข้ามสะพานไปแล้วเราก็จะเจอ ก็นี่ก็เราจะไปขอนี่ไง
ไงเราไปขอ
คนขับรถของเราก็โสดนะ
<laughs> ได้เลยได้เลย เพราะนี้อันนี้มันทำแต่งานไงลูกอะทำแต่งานพ่อแม่น่ะพร้อมแล้วอยากมีหลานเงี้ย
อ๋อ
อีกคนก็ได้เขยเกาหลี
คนที่ฮ่องกงศาสนาพุทธนี่แหละ
อืม
แต่ว่าเป็นพุทธลัทธิเต๋ากงจื้อค่ะไป
เอาเหรอ อ๋อค่ะค่ะโอเคโอเค
เป็นชุดแบบที่เราไปไหว้อาไปไหว้
อ่า เดี๋ยวเราจะลงไปไหว้พระแล้วนะคะจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
หรือว่า